กระชากพี่น้องเอาเล้วแล้วล้างนี่พี่น้องยังไม่ทันตายก็จะเป็นนู้วายตัวนี้นู้นไวด้วยอ๋อน้อยได้สามหนึ่งกระนัยเต๋ออุ้ยโอ้ยหลังนี่มันตัวปังใหญ่หนึ่งพี่น้องนู้วายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเช้า ตอนนี <es> mm ้เขายังอยู่ผู้อยู่ตอนนี้ว่ากำลังสิภากันพยายามกับใส่ใบ่านนี่โมโหวชิมานดูว่าเปนยังไงเคลื่อนนี่ฝนตกฝนตกแห้งเตบเลือไปกาดนิอหนึ่งเลยก็มากโอ้งขอบโบราณฉับเพื่อว่าจืดๆเข้าไปใส่อยู่นะ thế nó này, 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 này. Ừ. thế lẹp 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 này lẹp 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 lẹp

lần rồi nổ rồi quá cho Mình cả lẹo lẽ lẹo này Mình này, nhìn ngăn và bố nổ cắt cho học Rồi เป็นอะไรน่มนเป็นน้ำฝนตกนะส,สนะนุดใสขยฝนบปรตกนี่ก็เ้ยลายอยู่ฝนตกคือแห้งแต่แห้งว่าเอาเลยไปร้างนี่โอ้ยหากระมานตัวใหนเติบได้เลยเกือบโมยูขันโมมัด,มดน่ิโมยู่ริกินได้กระเบโมมัดมิดเลยอ่ะันมัน,มน เรามีไม้เข้าม,านมานันบกหิดไปไหนที่มาถือคุณน้องบังบังนี่น้ำเหือพินแต่แทได้หนิได้เฮ้ยเหม็มนบอ่อเหม็นบอ่นบอเนี่ยนี่นอ้องนี่นี่คือเก่าอยู่เอ้ยใช้ยังรังนั่น ใส่ล้งนึ่งกับบถืเอเซาะบ้งนี่ล้งนี่แหงแปลงง่ามดีนี่โอ้บเถือบวถือกูเฮาไปดุดเรื่งน้ำหินหนอกันหายเกันใส่จุดน่เฮาใส่เทนเาใส่ขึนเป็นหนึ่งหนึ่แบบนี้ก็พวกเขาวเว้ย chị lực chưa chắc chắn chưa chưa ôi, chưa này chưa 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 khẩu không chưa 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 อันนี้แห้งมากๆเลยนี่อยู่ก็ป่าหุโอ้ยมามม้ได้พี่เราเอ้ยมาหนิตับเทราหรังนะฮะกระดานู้ห้ามตกนี่ก็คือเก่าฝนตกนะก็เมี่นพี่เราเลยนั่นสบายเวลาใส่เธนะ น้จัหางแข็งผุอยูนะ่เนาะโบราณได้ได้หนิเลยกินนู่หัโบราณนอ้หาง,างแข็งผุเล้อมึงยังมินมินอยู่โบราณใช่เป็นผิเงี้ย่นนะรงเลยมกับมูไปว่าออข,อข,อขอจับไว้ไแล้วมับ

เจอของเทะตัววันหนึ่งฮัลโหลโอ้หนึ่งเดืนพี่น้องเลยหางน้าผมต้องใส่นี่ช่วด่ายดิเอาแล้วล้างนี่พี่น้องนี่ม่ทับตายก็จะเป็นนู้วายตัวนี้นี่โอ้ยัมันทับตายเฉยขอจัดการกันก่อนโอ้ยนู้วายดีนี่หางยาวๆโอ้ยขักขัก

ลังอยู่ถ้ำเนาะถือบ่มันะ้อถืตันี้ป่ถือมันรุนลังอีกโอ้ยโอ้ยหลืองตัวผักใหญ่หนึงพี่ดอกหนุ่มไหวโอ้ยมันมีเจียยวไว้เนาะ โอ้ขี่มือด้วยกินเล่าเยอะบุญเรานู่ไว้หนูขขมันไฮะก็เห็นนูวสาตัวสตัวนังนี่โบรันกินยนสื่อโบราณกัคือแบบนี้โอ้เจ้าบอรลุนในพี่โอ้ขี่นูยัยขี่ดูมึงมึงขี่มันเหรอนี่า รุ่นี่ได้เนาะหุ่านียปจักฮะสำนียกับมานเลยกับพอกัยังปรมาณสมหลังในเรื่องพี่น้องเอ้ยมานัมน,มน,มนนี่มนพี่เล็กมนขักมานเนยกับเสียพี่น้องเอ้ยู่นี่เฮ้ยมัยนมสิใม่เวออนี่เห็นกายใหม่อยู่มมนตมืม่อใหม่ตัวทึงนะเอ,อ้ยว่ารุหลุหญ่าดเลนี่เลยกระถางประจัก มาจะคขนใหม่ก็อคนใหม่ทางหนาู้าุเออเคยยูเห็นคนใหม่อยู่หรือซียูหรือบอหรือผีหน่อยเลยเห็นบอ mất bộ Ôi, tuyệt vời mọi bộ tiết kính mọi người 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 mọi nó mọi người khỉ, người nhảy, ơ, เนาะที่ว่าห้อยนูถือเห็นขนติดอยู่นี่ก็จะเห็นตัวใหญ่เติบกินนี่โอชิดายมาอยู่มันกับเพาเหรือหลังสุดท้ายโอ้แง่เป็ดตัวนี้ก็เห็นแลถือีิน้องเลยลังนี่มันยังคือเก่าอยู่กับเพาสี่ซ4 0 5าหลังในนู้ไว้สามโตกระทางตัวหนึ่ง กับกระแตตัวหนึง่งถือว่ามานอยู่พี่น้องเยเอาถาเบิางอย่าง30หลังใส่อยู่ทั้งออกไปผุนใส่มาแต่ทะมิดผุดต้องไปหลุดอีกเบิองวัดชีมานบอกมีห้ากระไดซ้ำนีแ่แหละกับ40-50หลังลงแน่ผมเจอกามมานนะระย่ามอ้วกซ้ำนะชีภาพพยายามปลาใหม่ได้นี่เลยกับประมาณ3 0ายหลังพี่น้องไปหลุดนั่งกับวัดชีมานบอกไปโอหลังทวิดกับบปมานหลุด ตาอยู <py at ete> <speaking> ่บ่มื <ultimately> <shop Narrator> ้อนี้เนาะบ่ลั่นแล้วก็บ่มานอีกโยแล้วก็มาตัวทะบิดจะสิแนห็นน โอ้ามองคอนใหม่คก็หมดเสือกนี่เหรอหมดเสือกคือเขาเว้ยเขาใส่ขึ้นมาป้าบป้าบลดนนครนี่เขาใส่มันก็แบบป้าบแบบแป๊บไปเัียโอ้มีหล่นใหญ่เหมือนกันเนาะโอ้คอยหมลันไว้มันเป็นแังไหนเนาะคอยยันไม่คอยได้ตัวหน่อยตัวนี้ตัวหน่อยหนึ่งอ๋อแทบแเป็นมุมคัดมุมอะไรมุมตายเว้ย ยสองดางคบกับเห็นอั้ดุดเด็กเ่องตะกับาขอแล้วน้าเห็นนี่เดี๋ยวรอไปหักเห็นไม้ตัวนี้นี่จะแหลมไม้นี่บกวายใหญ่พี่น้องสวัาดีอู้ยลาบุ่นนี้พี่น้องเลยเอาไหมโล่กับเขาสามสิบหลัง สามสิบปลายในนู้นในโนโู้นพกโตหนึ่งพี่น้องเอ,อ้ยประมาณนี่เนี่ยจะมีหลุ่นใหญ่ตัวหนึ่ง <c oughs> มันนี่ก็ม้านอยู่มันนี่ได้อยู่ผ <c oughs> ักกลับเสียหลายพี่น้องเอ,อ้ยเสียประมาณชิปลังผุดเทนาแก่โตัวไม้ไม้กับไม้แต่ว่าฝนมันตกโฝนแล้วมันถมกลับเพราะว่าดูเนี่ยเลยใบไผ่ใบหยาและก็หัวหนาเป็นมันมน,มนี่มานักอยู่ยอก ัวหาลังกันในลายเติบนี่ก็3้ำชีปลังกับในมาดแปดตัวหักนู้หน่อยเนีนู้ใหญ่เนี่ขนาดเป็นกระลังเกียมแซากระบังเมื่อลารลามหนูไว <c oughs> มันนมหอมเนี่ยามใจกระบังนี่เตมู่ตีลาหนูไวยเฮ้าสงสัยสเยยยาาิ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล้ยเฮ้าเฮายเฮยค้ยายเฮ้ย้ยหน้ยาฮ้ย้ยเฮ้้องเอ้ รถธรรมาสองขันพลร์ขันไชกับเครื่องเต็มเครื่องเต็มงานเท่าสองคนก็บฉิเดินทางกลับก่อนเพราะว่าฝนกระตุกในยู่นี่ก็ร่มร่มอยู่หัวผูนี่เข้าออกมาแต่เพรื่อนแต่บอลเขาอยู่กับประมาณสามสิบลักพี่น้องเลยแล้วเขากับม่นอนอยู่ผูนี่ขึ้นหนึ่งคืนนี้มานอนฝน,นตกสับนี่นะ่แต่มีเทียงหน้าเขาเพราะเลสนเนี่ยเทียงหน้ามันก็แยมจบเจือ มีศาลมีมอนคักแน่แกถือว่าคักอยู่มาเถินนี่มาเถินหนากระฝนมากนนตกอะสีห้าก,การพี่น้องเอ้คักจักบาดแต่และอันนี้เ้างบริการการไปการ,การแต่น้อยเดียวหนึ่งไปหาประกัางไปยังพ่อมาเปียงเลยกะได้ไก่พ่อได้เปียงเปียงไก่สับนะพอกันอีกเถินหนาพี่น้องเอ้พากันกลับก่อนบาดนี้ ผลงานคืนนี้พี่น้องเลยร่วมกันกับประมาณ8ปชิปลังเพันปรจักได้เท่านี้นึงนู้ไว้สีโตหนู่ยไว้กระถางตัวนึงและกากระแต่ตัวนึงและะ้วกานุโต้หน่อยๆเรืองเรืองนี่กระแสบอยู่นู่นน,นี่กันนะซ้ำนี่กะคักแล้ว